รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาว่ากันว่าอะไรขมๆน่ะมักมีประโยชน์ CIY วันนี้ผมเลยขอจัด สาม เมนูขมเป็นยา เมนูสุขภาพที่อร่อย กินง่าย คุณค่าเต็มเปี่ยม ใครที่เคยเข็ดขยาดผักขมๆต้องคิดใหม่แล้วนะครับ เมื่อพูดถึงผักที่มีรสชาติขมๆนะครับ หลายๆคนนี่ต้องบอกว่า กินไม่ลงแน่เลยใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่ารสชาติอะไรที่มันขมๆเนี่ยมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับ อย่างที่คนโบราณเขาว่าไว้ว่าหวานเป็นลม ขมเป็นยาใช่ไหมจำได้ไหมครับ วันนี้เราจะมาเดินเมนูแรกกันเลยกับสะเดาน้ำปลาหวานนั่นเองนะครับ กินคู่กันรับรองว่าอร่อยจนลืมความขมไปเลย ไปทำกันเลย ถ้าพูดถึงผักที่มีรสชาติแบบขมๆนะครับ รับรองเลยว่าสะเดาเนี่ยต้องติดอยู่ในโผแบบหนึ่งในห้าแน่นอนนะครับ ปกติแล้วสะเดาเนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกต่างๆ แล้วก็ที่เด็ดสุดๆก็คือสะเดาน้ำปลาหวานนั่นเองนี่สะเดาเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์ทั้งต้นเลย แต่ว่าเวลาที่เราเอามากินเนี่ยนิยมสุดๆ ก็คือแบบนี้เขาเรียกว่าดอกอ่อน ยอดอ่อน ใบอ่อนของเขา สามารถกินสดก็ได้ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะขมแค่ไหน ขมมาก โอ้โห ก่อนอื่นเลยเราทำน้ำปลาหวานกันก่อนนะครับ น้ำปลาหวานประกอบด้วยสามส่วน ก็คือน้ำน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ไปครึ่งถ้วย ใส่น้ำตาลปี๊บเท่าๆกันครึ่งถ้วย แล้วก็น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะครับ ระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำปลาหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟหม้อใส่น้ำสำหรับลวกสะเดาด้วย จะบอกว่าลวกสะเดายังไงให้ไม่ขมเนี่ยทำไม่ได้ แต่ให้ขมน้อยที่สุด เดี๋ยวลองมาทำกันดู เคี่ยวจนเรารู้สึกว่าแบบน้ำปลาหวานเราข้นกำลังดี อย่าลืมว่านะครับ เวลาน้ำปลาหวานเย็นตัวลงเขาจะข้นขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะนั้นต้องเผื่อด้วย เดี๋ยวปล่อยเขาเคี่ยวไปก่อน ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราลวกสะเดากัน ใส่ เกลือลงไปด้วย เกลือเนี่ยเป็นตัวช่วยลดความขม พอถึงจังหวะลวกเนี่ยให้เตรียมอ่างน้ำแข็งนะครับ ใส่น้ำให้เรียบร้อย ลวกเสร็จปุ๊บ เราจะช็อกในน้ำแข็งให้เขาหยุดสุกทันทีนะครับพร้อมแล้วนะครับ เราก็ลวกไปเลย นี่จุ่มลงไป เอาก้านโผล่ขึ้นมาข้างบนได้ ลวกหนึ่งนาทีนะ ระหว่างนี้มาดูน้ำปลาหวานแล้วหน่อย น้ำปลาหวานข้นได้ที่แล้วนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง นี่ประมาณนี้ เราก็ปิดไฟรอไว้เลย สะเดาโอเคแล้ว เอาขึ้นเลย แช่ในน้ำเย็นจัดๆเขาจะเขียวขึ้นแบบสวยมากเลย ตอนนี้นะครับสะเดาก็โอเคเลยเย็นดีมากเก็บสะเดาไว้พักไว้โอ้โหต้องทนุถนอม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอลองชิมอีกทีว่ามันจะหายขมไปขนาดไหน ก็ขมอยู่นะ แต่ก็รับได้นะครับ กินแบบนี้โอเคกว่าสะเดาเราเรียบร้อยแล้วน้ำปลาหวานเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักน้ำปลาหวานในถ้วยด้วย สังเกตความข้นนะครับเวลาน้ำปลาหวานเราเย็นตัวลงเนี่ยมันจะข้นขึ้นอีกสุดท้ายเลยเพื่อนๆอยากกินกุ้งย่างปลาทูทอดหรือว่าจะเป็นปลาดุกย่างนะครับจัดตามความชอบวันนี้เรามีกุ้งย่างโหเราได้กุ้งแม่น้ำมาตัวใหญ่เลยวิธีการเลือกกุ้งแม่น้ำนะครับเปลือกแข็งจับดูเลยนะครับบุ๋มหรือเปล่าคอติดกับตัวอย่างดีงามพิสูจน์กลิ่น สามารถสูดดมได้เต็มปอดก็โอเควิธีการเตรียม ก็ซาลอนเหมือนเคยนะครับตัดแต่งให้สวยงามแล้วก็เนื่องจากว่าตัวเขาหนาใหญ่เนี่ยแล้วเราจะผ่าหลังเขาด้วย ทำแบบชาวบ้านง่ายๆเลยแล้วเราก็บั้งเนื้อเขาให้แบบแบะออกดังนี้ได้นะครับถ้าเจอพวกเส้นดำที่หลังนะครับอย่างนี้ก็ออกได้เลยเท่านี้เองกุ้งเราทำให้ครบหมดเลยจะกินเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับไปย่างกุ้งกันย่างเสร็จแล้วเสิร์ฟทันทีกินแบบร้อนๆเนื้อสุกกำลังดี สุดยอดแหละไป กลับมาแล้วนะครับนี่เวลากินน้ำปลาหวานเราจะไม่ธรรมดาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่พวกถั่วลิสงคั่วบุบนะครับแบบนี้ใส่ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งแห้งทอดแล้วก็โขลกหยาบๆพอน้ำปลาหวานเราเย็นตัวปุ๊บเขาจะข้นขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ตักมาได้เลย ใส่กุ้งแห้งทอดโขลกหยาบ ลงไปถั่วลิสงตามลงไป สะเดาน้ำปลาหวานกุ้งย่างของเราเรียบร้อยแล้วเวลากินให้ครบถ้วนเลยก็คือว่าต้องมีกระเทียมเจียวหอมเจียวแล้วก็พริกทอดด้วย ถึงเวลาแล้วนะครับ ดู กุ้งที่เรารอคอย ลักษณะมันจะเหมือนน้ำพริก เพราะฉะนั้นเราประกอบเราลูดเอาเฉพาะแบบดอกสะเดาตูมๆเนี่ยนะครับ เนื้อกุ้งใส่ไปนิดนึง ถ้าจะให้ดีนะ มันกุ้งใส่ไปนิดนึง ไหนๆเราก็มีมันแล้ว โอ้ย น้ำปลาหวานนะครับ ราดลงไป ยังไม่จบนะ หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกทอดของเรา พร้อมยังครับ คอมโบ เตรียมตัว ลุย มันเป็นความลงตัว ของความแบบความขม ความหวาน ความเผ็ดนิดๆ แล้วก็ความหอมของเครื่องสมุนไพรที่เราแบบใส่เข้าไปนะครับ ที่สำคัญมันมีความยืดหยุ่น มีความเหนียวหนึบๆ ของพวกกุ้ง มันเข้ากันได้ดีมากๆ ถามว่าสะเดายังขมอยู่ไหม ยังขมอยู่ แต่สะเดาก็ยังคงมีประโยชน์คุณค่าอย่างมหาศาลอยู่ และที่สำคัญมากๆก็คือว่าเมื่อกินพร้อมกันแล้วเนี่ย ความขมมันเป็นเสน่ห์ มันไม่ใช่เป็นความขมที่ทนไม่ไหว เพื่อนๆต้องเอาไปลองนะ ใครไม่ชอบกินขมลองดู สะเดาบวกน้ำปลาหวาน บวกเนื้อกุ้ง เนื้อปลา อะไรที่มันหอมๆ สมุนไพรต่างๆผสมกัน โอ้โห มันแบบคนไทยนี่เก่งสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลย ช่วง เสร็จแล้วกับสะเดาน้ำปลาหวาน ช่วงหน้าพบกับห่อหมกใบยอ เมนูไทยจานโปรดของใครหลายๆคน ห้ามพลาดนะครับ